ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ p p Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ ฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่นะครับไอเนี้ย นะครับ มันปิดอยู่นะครับผมจะมาสอนแก้นะครับ ขั้นแรกเลยครับ สิ่งที่เราต้องมีคือ นี่ครับ สิ่งที่เราต้องมีคือ YouTube Studio นะครับ ดังนั้นให้เรากดเข้าไป มันจะเชื่อมกับอีเมลเราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วจากนั้นเราหาคลิปที่ฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่ จากนั้นเราก็ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดรูปดินสอตรงนี้ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ การตั้งค่าขั้นสูงเลยนะครับ เข้าไป นี่ครับ แล้วเราจะเจอตรงนี้ นะครับ อนุญาตให้แสดงความคิดเห็น นี่ครับ แล้วเราก็กดไปเลย จากนั้นเราก็มากดบันทึกข้างบนนะครับ นะครับ แล้วมันก็แก้ไขแล้วนะครับ อย่างนั้นเราก็กดกลับ อย่างนั้นเราก็กลับไปดูนะครับ ไปดูที่ YouTube ใหม่ ตอนนี้มันปิดอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ มันเปิดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันเปิดแล้วเราสามารถให้คนอื่นมาคอมเมนต์ความคิดเห็นได้เลยนะครับ นะครับ เนี่ย เราสามารถ คอมเมนต์ให้คนอื่นมา คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ